เข้มข้นมาก น้ำหมัก อี เอ็ม ของแนนสวยมากเห็นไหมคะ รดด้วยแบบนี้เลยค่ะ สีแดงสวยมาก ตัวนี้ต้นเขายาวนะคะ แล้วก็มีอายุประมาณหนึ่งเดือนค่ะ รากเขาสวยมากนะคะ ยาวแบบนี้ เวลาปลูกให้ปลูกลงลึกแบบนี้เลยฝังลงไปนะคะ อย่าให้ต้นไม้เขาโยงนะคะ ฝังลงไปลึกๆเลย เดี๋ยวเขาจะแตกรากออกที่ลำต้นนะคะ ฝังลึกสวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะ แนนจะมาหมักดินลงแปลงสำหรับลงผักนะคะ ใครที่อยากปลูกผักสวยนะคะ ขั้นตอนที่สำคัญในการปลูกผักลงดินก็คือการปรุงดินให้มีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ทำให้เวลาเราลงต้นกล้าไปผักเราจะโตนะคะ เนื่องจากเวลาเราลงผักไปแรกเริ่มเราจะยังไม่ให้ปุ๋ยค่ะ ถ้าเราไม่ปรุงดินให้มีสารอาหารครบก่อนผักเราจะไม่สวยค่ะตัวนี้เป็นแปลงที่แนนทำเป็นอิฐบล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็
ขั้นตอนแรกนะคะ แนนก็จะทำการเตรียมแปลงโดยการใช้ใบไม้นะคะ ในการรองก้นของแปลงค่ะ จากนั้นนะคะ แนนก็จะนำดินเก่านะคะ มาวางให้ทั่วค่ะ ทำการผสมปุ๋ยนะคะ โดยจะใช้มูลไส้เดือนวางเป็นลำดับต่อไปนะคะ มูลไส้เดือนที่แนนใช้เป็นมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนนจะใช้รองก้นหลุมก่อนนะคะ แล้วก็จะกลบด้วยดินก้ามปูค่ะ ซึ่งดินก้ามปูตัวนี้เป็นดินที่หมักนะคะ มีใบของก้ามปูแล้วก็มีใบของมะขามผสมด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ดินแน่นนะคะ แล้วก็โปร่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเกลี่ยดินให้เรียบค่ะ สำหรับขั้นตอนในการหมักดินนี้ เพื่อนๆจะใช้วัสดุตัวอื่นที่มีก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของฟางหมักใบไม้แห้งนะคะ ดินแล้วก็ปุ๋ยคอกอื่นๆค่ะ ซึ่งการหมักดินนะคะ ยิ่งหมักไว้นานดินของเราก็จะเหมาะสมต่อการเจริญของพืชค่ะ
ตัวนี้เป็นต้นกล้าไดโนเคลนะคะ ที่แนนจะลงปลูกนะคะ แต่ก่อนที่แนนจะทำการลงปลูก แนนจะหมักดินนะคะ แนนจะหมักดินด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ พี เอส บี ผสมกับ อี เอ็ม ค่ะ เดี๋ยวเรามารดราดดินก่อนแล้วค่อยปลูกนะคะ
ตัวนี้เป็น อี เอ็ม นะคะ
อี เอ็ม เข้มข้นมาก น้ำหมัก อี เอ็ม ของแนนสวยมากเห็นไหมคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวแนนมาพาทำนะคะเดี๋ยวให้แนนว่างก่อน แล้วแนนจะพาทำนี่สวยมากเลย รดด้วยแบบนี้เลยค่ะ สีแดงสวยมาก เอาไปเยอะๆเลย เข้มมากนะคะ
ถ้าใครอยากทำต้องใช้หัวเชื้อนะคะ เอาไว้ต่อเชื้อนะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนผสม น้ำหมักขี้วัวนะคะ เข้มข้น อันนี้ตัวนี้แนนผสม อี เอ็ม ด้วยทำให้การย่อยสลายของ ขี้วัวละเอียดมากเห็นไหมคะ แล้วก็ผสมด้วยมูลไส้เดือนค่ะ นี่เข้มมากนะคะ เข้มมากเลยแล้วก็ละเอียดแบบนี้เลย เดี๋ยวแนนจะเอาไปลดนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ มีการหมักแล้วก็มีการย่อยสลายแบบนี้เวลาที่เราใช้ลดผักผักเราจะงามไวค่ะ ผักจะงามไวมาก ไม่ อ่าเร็วนะคะ งามไวแล้วก็เขียวเขียวเร็วกว่าที่เราใช้ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ อันนี้สูตรเร่งด่วนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ความจริงแล้วเขามีตะกอนอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันมีความละเอียดมากเห็นไหมคะ ยิ่งย่อยมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ตัวนี้น้ำหมักมีฟองแสดงว่าจุลินทรีย์เรามีชีวิตนะคะ ตัวนี้เข้มข้นสุดๆเลย เนี่ยค่ะ เหนียวข้นนะคะ เป็น อี เอ็ม ผสมกับขี้วัวนะคะ เพื่อที่จะให้ดินของแนนเห็นไหมคะ ตัวนี้แนนเกลี่ยเรียบร้อยแล้วเป็นดินหมักใบก้ามปูผสมใบมะขามนะคะ เขาสวยแบบนี้เลยแล้วเราก็จะหมักดินลงไปนะคะ เพื่อที่ จะให้จุลินทรีย์นะคะ ที่อยู่ในดินของเราทำงานนะคะ อันนี้เป็นการเพิ่ม เพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินค่ะ อัตราส่วน แนนใช้แบบเข้มข้นเลยนะคะ แค่ผสมน้ำให้เขา หน่อยนึงอะค่ะ เพราะว่าแนนมีเยอะนะคะ ลดลงดินนี่ใช้เข้มข้นเท่าไหร่ก็ได้ ไปตัวใหม่ๆ ให้มันเขียว เมื่อทำการ รดด้วยน้ำหมักแล้ว จากนั้นแนนจะรดด้วยน้ำเปล่านะคะ ทำให้ดินเกิดความชุ่มชื้นค่ะ แล้วถึงจะลงต้นกล้านะคะ ซึ่งวิธีนี้ จะทำให้ต้นกล้าฟื้นตัวได้ไวค่ะ และเมื่อปลูกต้นกล้าเสร็จแนนจะไม่รดน้ำอีกค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินติดที่ใบของต้นกล้านะคะ ต้นกล้าของเราจะฟื้นตัวได้ไวค่ะ แล้วก็ทำให้ผักของเรางามไวไม่ติดเชื้อราด้วยค่ะ ตัวนี้ต้นเขายาวนะคะ แล้วก็มีอายุประมาณหนึ่งเดือนค่ะ รากเขาสวยมากนะคะ ยาวแบบนี้ เวลาปลูกให้ปลูกลงลึกแบบนี้เลยฝังลงไปนะคะ อย่าให้ต้นไม้เขาโยงนะคะ ฝังลงไปลึกๆเลย เดี๋ยวเขาจะแตกรากออกที่ลำต้นนะคะ ฝังลึกให้สุดเลยค่ะ ลงไปแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวค่อยหาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาเสียบนะคะ นี่ ให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต้นเราจะไม่โยงเยงนะคะ ฝังลึกแบบนี้ ไดโนเคลจะสวยนะคะ รากเยอะนะคะ เอาให้ลึกเลย เมื่อทำการปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นครบหนึ่งสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆสามารถให้ปุ๋ยได้นะคะ จะเป็นปุ๋ยหรือน้ำหมักชีวภาพก็ได้ค่ะ สำหรับการดูแลต้นกล้าในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะลงกระถางนะคะ หรือว่าลงแปลง รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ผักเคลหรือคะน้าเคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเคลหรือคะน้าใบหยิก สีเขียวหรือสีม่วงนะคะ ชอบน้ำค่ะ แต่ห้ามรดน้ำแฉะนะคะ เพราะการให้น้ำแฉะเกินไปจะทำให้ลำต้นของเขาเน่าค่ะ และที่สำคัญเลย เคลชอบแสงแดดนะคะ แต่ถ้าในฤดูร้อนนะคะ หรืออากาศร้อนจัดควรจะพรางแสงให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือใครที่สามารถควบคุมปริมาณของแสงและแดดได้ ให้แดดแค่ครึ่งวันก็เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเคลแล้วค่ะ สำหรับการดูแลแมลงนะคะ หนอนต่างๆ สามารถฉีดควบคุมได้โดยใช้สารชีวภัณฑ์นะคะ ได้แก่น้ำส้มควันไม้นะคะ หรือจะใช้ บี ที เพื่อป้องกันหนอนค่ะ บิวเรียเมทาไลเซียม ป้องกันเพลี้ยและแมลงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนได้ทำการปลูกเคลบำรุงดินนะคะ ให้กับเพื่อนๆดูแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบในการปลูกผักเหมือนแนน ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์และก็กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแนนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูจนจบคลิปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ